Otaku Koi Club ร่วมกับ โคยโทนิโครุ
สวัสดีครับ มิสเตอร์เอส
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Miyatora นะครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นเวลาประมาณสักบ่าย 3แล้วนะครับ นี่ก็คือบ้านของ ทางฟาร์มนะครับและนี่ก็คือส่วนโซนของฟาร์มที่เป็นโรงเรือนต่างๆนะครับ เรียงรายอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะมี คล้ายๆบ่อดินนะครับ แต่ก็ไม่ได้เห็นปลาอาจจะมีก็ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกัน บรรยากาศ อยากจะบอกว่ามาฟาร์มนี้ทีไรนะครับ ฝนตกทุกที ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาแล้วก็ฝนพรำตลอด อากาศเย็นมากครับ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสัก ตอนนี้ก็ประมาณ 11 องศาได้นะครับ นี่ก็คือโรงเรือนนี้เมื่อกี้ก็เป็นในส่วนของปลาใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองดูในคลิปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของโรงเรือนปลาขายนะครับ ปลาใหม่ที่เข้าก็จะเข้ามาสู่โรงเรือนนี้นะครับ นี้ผมกำลังจะพาไปทางด้านหน้าของฟาร์มนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเห็นป้าย ฟาร์ม Miyatora นะครับ พร้อมกับโรงเรือนใหม่ นี่ครับข้างในเมื่อกี้ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้วยนะครับ ครับผม ติดตามกันครับว่า Miyatora มีอะไรดี เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เรามาดูบ่อปลาใหญ่ของฟาร์ม Miyatora กันนะครับ ก็จะเห็น Kin Ki Utsuri นะครับ ซันเก้ดอย ซันเก้นะครับคุจากุ Kin Kabuto นะครับ จริงๆแล้วฟาร์มนี้ ทำหลากหลายวาไรตี้มากนะครับ คือมีทั้งโกซันเกะและนอนโกซันเกะนะครับ โครงสร้าง body นี่ครับ ใหญ่มากๆเลย ผมที่บ่อเองก็มีของ Miyatora อยู่หลายตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะโคกุที่ผมเคยได้ไปเลี้ยงเป็นตัวผู้ปัจจุบันขึ้นไซส์7ไปแล้ว นะครับ นี่นะครับ body ผิว น่าสนใจเลยนะครับ สำหรับนักเลี้ยงเองเนี่ยจริงๆแล้วฟาร์มนี้ก็เป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่ ตัวผมแนะนำเลยนะครับว่าลองหาไปเลี้ยงดูนะครับเพราะว่าในส่วนของ body เองผิวหรือเบนิเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับเลยว่าดีมากๆเลยครับ นี่เป็นบ่อปลาใหญ่นะครับผม อยากให้เข้ามาดูกัน นี่นะครับ สวยมากๆเลยครับ จริงๆแล้วการมาฟาร์มผมอยากจะแนะนำเลยนะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับ พยายามมาดูปลาใหญ่ของเขาก่อนนะครับว่าเขาทำอะไร โครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับ คุณภาพภาพรวมของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็นไอเดียของเราคร่าวๆนะครับในการเลือกซื้อนะครับว่าคุณภาพของเขาเนี่ย มันสอดรับกับที่เราอยากได้ไหมนะครับ เนี่ยครับมีหลายบ่อเลยนะครับลองดูนะครับ โอ้นี่ใหญ่มากๆเลย สุดๆเลยครับแต่ละตัวครับโหดู ตัวนี้ครับสังเกตดอยยักษ์เลยนะครับไม่ย้อยเลยนะครับ หุ่นแข็งแรงมากครับ โอ้เป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับ อยากให้ดูกันเลยนะครับ โดยเฉพาะซันเก้ดอยเขาก็ โอ้โหคือปลาดอยหลายๆคน ทุกคนติดปัญหาในเรื่องของการย้อยถูกไหมครับ แต่ฟาร์มนี้นี่คือหุ่นดีมาก แทบไม่ย้อยเลยครับ โครงสร้างแข็งแรงจริงๆครับ ดูเพลินเลยนะครับอันนี้ผมจะรันเพื่อนๆให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือฟาร์ม Miyatora นะครับ คุณภาพเนี่ยแน่นอนว่าเพื่อนๆเห็นแล้วกรี๊ดแน่นอนครับ หลายคนอาจจะสู้ราคาในส่วนของฟาร์มใหญ่ๆอาจจะไม่ไหวนะครับจริงๆแล้วฟาร์มนี้ราคาผมว่าก็จับต้องได้อยู่นะครับ เราอาจต้องใช้ การคัดสรรการเลือกนิดนึงแต่ผมว่าภาพรวมของฟาร์มนี้เนี่ย เราเลือกปลาได้ไม่ค่อย เรียกว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวโครงสร้างเขาเนี่ย ค่อนข้างจะ ช่วยเราในการคัดปลา ไปบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูโรงเรือนต่อไปนะครับอันนี้เป็น greenhouse ใหม่เลยนะครับ อันต่อไปเนี่ยเป็นที่เก็บเขาเลยนะครับ สวยมากครับ อันนี้เป็นใหม่เลยครับผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกัน โอ้บ่อใหญ่มากครับ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับ นี่ครับ ดูภาพกว้างกันเลยทีเดียว บางทีหลายคนนะครับ อาจจะอยากทำบ่อแบบนี้นะครับ ลองดูเป็นไอเดียไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรู้สึกจะเป็นน่าจะเป็นโรงเก็บปลาที่ ถูกขายแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เดาเอา แต่ดูแต่ละตัวนี่น่าจะถูกการคัดสรรมาแล้วนะครับ ว่า สรร ได้ถูกจำหน่ายออกไปแล้วนะครับ ห้องต่อไปก็น่าจะเป็นโซนของการขายนะครับ อย่างเงี้ยครับ เราก็จะเห็นบรรดาพี่ๆนักเลี้ยง พี่ breeder นะครับ ก็มาคัดสรรปลาที่ทางมิยาโทร่ามีจำหน่ายนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอิเกยาเกะนะครับ ก็จะมีการนำเข้าปลาจากบ่อดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เติมมาอยู่ตลอดนะครับ ลองดูนะครับ นี่คือบ่อขายเลยนะครับ บ่อนี้ก็จะเป็น ตีราคาบาลาบาร่านะครับ โซนเหล่านี้ตีราคาหมดนะครับ แต่เราก็เห็นมาแล้วนะครับว่า ใหญ่ๆแบบนั้นก็คือมาจากพวกนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการชมคลิปของเรานะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ตะโคยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม